ความเป็นจริงพระพุทธเจ้าของเราก็ให้ เกิดมาเหมือนกับมาแก้ปัญหาชีวิตตัวเองนะฮะ ปัญหามันเกิดมาจากอะไร เกิดมาจากตัณหา กามตัณหาความรัก ใคร่ในรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยก็ทำให้เรามีปัญหา อย่างที่เราเห็นอยู่โลกทั้งโลกทุกวันนี้ แย่งอาหารกันกิน แย่งแผ่นดินกันอยู่ แย่งชู้กันพิศวาส แย่งอำนาจกันครองเนี่ยมันมาจากตัณหาทั้งนั้นแหละ เพราะต้นหาตัณหาเป็นต้นเหตุอยู่แล้ว คนเราถ้าไม่มาปฏิบัติ เราจึงไม่รู้ว่าต้นเหตุมันมาจากอะไร แล้วก็เลยมัวจับเงาในกระจกอยู่ทั้งปีทั้งชาติ จับเท่าไหร่มันก็ ไม่ถูกเงา เมื่อเรามาแสวงหาความสุขทางโลก แสวงเท่าไหร่มันก็ไม่เจอความสุขอันแท้จริง หน้าที่ของเรามาฝึกจิตของเราให้มันอยู่เหนือกาย อยู่อยู่เหนือแก่เหนือเจ็บเหนือตาย นี่คือหน้าที่ของพวกเราจะเตรียมพร้อมตอนนี้ เราไม่ต้องทุกข์กับปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเรา บางท่านอาจจะคิดว่าทำได้ไหมท่านเอาก็ลองดู เรายังไม่ทำ ถ้าเราทำมันก็ต้องได้ ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ได้ กันเพราะนั้นเมื่อเรารู้ว่าอ๋อนี่ ตัณหาพวกนี้เป็นบ่อเกิดของปัญหาชีวิต เมื่อเราไม่อยากมีปัญหาชีวิตเราก็ต้องหาวิธีดับตัณหาให้ได้ คืออย่าอยากเกินไป อย่าขี้เกียจเกินไป คนขี้เกียจก็ไม่พบความสุข เพราะอยากมากมันก็ทุกข์มากคนเราอยากน้อยมันก็ทุกข์น้อย ท่านทั้งหลายสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราว่าเราอยากได้มาเป็นของเรามันกลับไปกับเราไม่ได้หรอก ก็สมมุติกันว่ามันเป็นของเราชั่วคราว แต่ความเป็นจริงมันก็ไปกับเราไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านก็คือ ความพ้นทุกข์ มองเห็นความพ้นทุกข์นี่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดๆในโลกนี้ จะเป็นใหญ่เป็นโตจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แหละแต่ก็ยังไม่พ้นทุกข์ สิ่งที่เราจะให้ทำให้เราพ้นทุกข์ได้ เราดูมันไปอะไรมันเกิดขึ้นกับจิตกับใจของเราก็ค่อยๆกำหนดรู้ดู สิ่งใดเป็นอกุศลธรรมทำจิตของเราให้ขุ่นมัวเศร้าหมอง ทำให้จิตใจของเราไม่ดีแล้วก็ควรต้องเสียสละสิ่งเหล่านั้นออกไปเสีย เพราะเราเอาสิ่งไม่ดีมาไว้ในใจของเรา เมื่อกี้ใจของเราก็ยังดีๆอยู่ถ้าเราไปเอาสิ่งไม่ดีมาเข้ามาในขณะนี้มันก็ไม่ดีไง อย่างเอาทิฏฐิมานะตัณหาอุปทานเข้ามา ไว้ในใจของเราสิ่งเหล่านี้มันทำให้พาใจของเราไม่ดีใจเคยดีแล้วก็จะทำใจของเราไม่ดี คือมันทุกข์มากมันคิดมาก มันฟุ้งซ่านมากอย่างนี้นะ แล้วว่าอ๋อนี่กลับมามองดูจิตใจของเราสิ่งใดทำให้เราเป็นทุกข์ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรละ พระพุทธเจ้าสอนแล้วว่าสิ่งทุกข์เป็นสิ่งที่ควรละ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางที่สุดแหละ เรามันศึกษาเรื่องเหล่านี้บ่อยๆ เราจะศึกษาให้รู้ให้เข้าใจแล้วก็ต้องกลับมาดูตัวเอง คนเราถ้าไม่ดูตัวเองมันก็ไม่เห็นว่าตัวเองผิด ถูกอะไร บางทีเราทุกข์ใจอยู่ทั้งวันก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์ไง กุ้มใจทั้งวันก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองกุ้ม เพราะเราไม่ได้ดูตัวเอง